ไอ้ฝนตกฝนตกโคราช ฝนตกยังไม่หยุดเลยอ่ะ
เราจะได้เกิดแล้ว นั่งเล่นอยู่ตัวนั้น
มัน ตกทั้งวันเลยนะวันเนี้ย
เรื่องอะไร ไล่เนี่ยดูอะไรดูแบบ ตกตะวันตะวันไหน
ตกถึง ห้าหกโมงเย็นอ่ะเพราะว่าพายุมันจะเข้ามาวันนี้แล้วเลย มันดูข่าวอยู่
ผมมันเรื่องตัดเยอะ
แต่มันเปิดไว้แบบนี้ก่อน
โอ้มันจะตกไม่อยู่เลย
ครับผมกระตกไม่หยุดเลยอ่ะ เที่ยงก็มีหยุดอะดูแล้วไอ้กี้
มันไม่มี
ตกทั้งวันแน่เลย
ตกทั้งวันเลย
ครับผม ตกหนัก
มันที่มันออกเลย
ไปไรอ่ะโคราชหืม
เอาไม่หยุดเลยครับเลิกเลย
ครับผม หกโมงเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงไม่หยุด สิบเอ็ดโมงก็ไม่หยุดเที่ยงก็ไม่หยุด <coughs>
ปะทังคุลิมาลวันตันติเตปิสังปะชันโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัตวานะสัทธมุทวันติวภาพินียาเชนจายเทสวัตนันชนกายมาเชสันเตนะโสมวิสุนาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจามิหายมัติสัจจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอภิหันทโพตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทตุตตังวิสุทังมเหติงสุเตนะเท
เฮ้ยกระเป๋าอะไรนะ เดี๋ยวให้มันกวาดบ้านก่อน
ระพุทธเกนะธรรมาปยังโยอิเต
เอาหลบก่อนโคล่าหลบก่อน
ปะโต มาทิตวามุนินโท
<laughs> บอกให้หลบเนี่ย
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโลกาหติติพุทธเกนะสุขัง
หลบ โห เวียดนาม
ตังธัมมังวิสุทธิจุติเมติปกาภิธานังญาณาคเตนะวิธินาทิต
ลง ตาโรงแรมอะกระจกแตกคนหนีตายหมดเลยอะ มันมาแรงมากเลย เครื่องบินก็ยกเลิก
วามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
แต่ ชาวบ้านมันไม่รู้เรื่องอะไร เรือเรือประมงนี่
ชย มังคลานิเอตาปิโพธชย
จมไปสองลำ ยังหาคนไม่เจอเลย
มังคลาหตกาถาโย
ก็บอกแล้วอย่าออกเนี่ยทะเลมัน
วาสโน ตินาติเมสรเต
ไปไง
มะตันติหิตวานเน
อืม เจ็บขาอยู่เหรอ
ก วิวิตานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย
ไปเดี๋ยวพี่ม่อนกวาดบ้านก่อน
มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางโรเรตวาบารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังธรรมจาริสุปทาตินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาตินังปทาตินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาตินาปทาตินานิกตวานลพันตาเตปทาติเต
อืมกวาดบ้านก่อน ไม่เอา อะไร กวาดบ้านก่อน
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา
ตาแกเอาถังแก๊สออกไหมล่ะมันเก็บ
เว นะสัทธา โส
เอาไป
ทิภ
เดี๋ยวนี่นะ
วันตุเตภวตุสัพพ
เดี๋ยวก็ตกอีก
ตักแอบตักของมันนี่นะ
มังค ลังราคันตุสัพพ
ก็ไปตักเลย
<laughs>
เทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิ
กดป้าก่อน
ภ วันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโส ทิ ภ
ไปไหนพอแล้ว
วันตุเต
ปริตวา
อืม อืม
เมื่อวานนี้ก็แย่ ตกไม่หยุดเนี่ย
ตกไม่อยู่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฝน เพราะว่าพายุมันเข้ามาด้วย
กี่วันเนี่ย
ครับผม
วัน
เมื่อคืนก็ตก
นี่ต้องบอกว่าคุณตำรวจไม่ได้ทำคอนเทนต์นะคะเพราะว่าเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ที่ถ่ายคลิปเอาไว้
ครับ
ก็เห็นแล้วประทับใจเลยก็อยากถ่ายแล้วก็เอามาแชร์นั่นเอง อืมขอชื่นชมด้วยนะคะ เป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริงนะ
คุณผู้ชมช่วงนี้พักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับไปชมกันต่อเรื่องที่เป็นประเด็นร้อนแรงเลยปราสาทตาควายครับมีชาวบ้านหลาย
เอาเยอะ
ออกมาพูดแบบน้ำตาอย่างนี้ครับเรียกร้องขอรัฐบาลทวงคืนปราสาทตาควายกลับมาให้ด้วยช่วงหน้า
มันไม่ช่วยหรอกรัฐบาลเนี่ย
ฝ่ากระแสน้ำท่วมสุดท้ายมีคนไปช่วยเขาได้ทันหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครู่เดียวนะคะ
รู้ฝนตกยังจะไปเล่นน้ำอีก ไม่รู้เรื่องอะไร สมองคิดอะไรกันอยู่เนี่ย ทำอะไร นักข่าวเขาก็ไปอยู่ที่นู่นกันแล้วแหละ ไปอยู่ที่อ่าอุบลราชธานีครับ
อ่างทองน้ำท่วม
อ่างทองนี่ก็ไม่ย้อยเหมือนกันนะแต่มันก็ลดลงแล้วแหละ
อะไรถึง
เขื่อนแตกทนแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ได้ เพราะพายุนี้มันมาแรงเกิน เดี๋ยวเข้าไปที่ประเทศลาวด้วยนี่
มันเป็นใคร แกรู้ยังครับ
ตกได้อย่าเอาพายุมา พายุนี้แรงมากเลย
ข่าวโดย
พายุชื่อว่าฮายากิ
ลาเวนอวัตที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เดี๋ยว โห แรงว่ะ มาจากญี่ปุ่นนะ
สลามข่าวเสาร์อาทิตย์กลับมาช่วงนี้ครับคุณผู้ชมไปที่ปราสาทตาควายกันครับกำลังเป็นประเด็นร้อนแรงเลยชาวบ้านหลายคนบางคนเนี่ยถึงกับหลั่งน้ำตาบอกว่าทวงคืนปราสาทตาควายกลับมาที่ประเทศไทยได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ทุกทุกครั้งที่ คำถามอะแม้กระทั่งป .หก ของเราเราขับรถมาด้วยกันแล้วก็ ทุกคนก็บอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องนี้ทุกคนจุกแล้วก็คนในหมู่บ้านนี้อะเสียใจคือเราเหมือนกับว่าเราอะ ปราสาทมันอยู่ในพื้นที่บ้านไทยนิยมแล้วทุกคนก็จะรู้ก็ทุกคนจะเสียใจเหมือนกัน ค่ะก็ มัน ไม่รู้จะพูดยังไงอะก็คือ เราไม่อยาก ครั้งแรกก็ไม่มีใครอยากเชื่อว่าปราสาทจะอยู่ในมือเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ได้ดูได้ฟังแล้วมันจุกอกนะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ รู้สึกสะเทือนใจไปด้วยคือก็คงเป็นพื้นที่ของคนที่แบบมีความรักและผูกพันกับสถานที่นี้อะเนาะ
ในช่วงนี้เกิดขึ้นเกิดทหารไทยยมศตวรรษที่หนึ่ง
เ
หนึ่งในบุคคลที่เข้าช่วยปรับภูมิทัศน์ปราสาทตาควายจากที่แรกเนี่ยคุณผู้ชมเป็นทางเดินป่าเลยนะจนตอนนี้กลายเป็นถนนคอนกรีตนะ
ค่ะ
เธอเล่าอยู่ว่าเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วมีโอกาสขึ้นไปกับผู้นำ แล้วก็จบการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ ต้นไม้ปกคลุมตัวปราสาทเลยทางขึ้นก็ลำบากทุรกันดารมากตอนนั้นเนี่ยเธอบอกว่ายังไม่เจอนะทหารกัมพูชาเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีใครมาประจำการชาวบ้านก็เลยทำการบูรณะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับกระทั่งเหตุปะทะเมื่อปี ห้าสี่ ของไทยและกัมพูชาก็เลยเริ่มมีการส่งกำลังเข้ามาประจำการบนปราสาทแต่ชาวบ้านก็ยังคงก่อสร้างเส้นทางอย่างต่อเนื่องจนก่อสร้าง
อืม เออนะคะคุณผู้ชมซึ่งก่อนหน้านี้ก็มันมีการเผยแพร่ภาพออกมานะเป็นภาพล่าสุดนะคะว่าปราสาทตาควายเนี่ยถูกทหารกัมพูชายึดครองแบบเต็มรูปแบบมีการเอาทรัพย์ สวยงามนะแล้วก็แปลสภาพเป็นฐานทหารไปแล้วถูกคลุมด้วยหลังคาที่ป้องกันโดรนนะคะคุณผู้ชมทำให้ตัวปราสาทตาควายเนี่ยหมดความสวยงามไปเลยแล้วก็เป็นโบราณสถานเก่าแก่ไม่ควรถูกนำมาใช้เป็นฐานที่ตั้งฐานทัพทหารแบบนี้นะซึ่งก่อนหน้านี้ทางบิ๊กเล็กค่ะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ระบุเหมือนกันว่าประเทศไทยไม่ยอมรับการยึดครองตัวปราสาทตาควายของฝ่ายกัมพูชานะคะเพราะว่าทำแบบนี้คือผิดอนุสัญญาเจนีวาที่ใช้โบราณสถานเป็นฐานที่มั่นทางการทหารและทำผิดอนุสัญญาออตตาวาที่มีการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลด้วย
เพราะว่าตอนนี้ภาพที่เราเห็นออกมาก็คือน้องสาวของฮุนเซนเป็นคนโพสต์เอง
ค่ะ ค่ะ
สภาพแบบฝังจน
อืม
แล้วไม่ได้มีการดูแล
ท่านบอกควายเออไทยแน่นอนฝ่ายไทยเองนะที่ควรจะบูรณะหรือว่า อนุรักษ์เอาไว้ให้เป็นสถานที่ถูกต้องซึ่งปราสาทตาควายเนี่ยก็ที่หนึ่งแต่อีกที่หนึ่งที่หลายๆคนแบบเห็นภาพแล้วสะเทือนใจ คือปราสาทหินค่ะ ที่เหมือนตอนนั้นอะ แบบได้มีการตัดสินเนาะแล้วฝ่ายกัมพูชาเขาก็ได้ไปดูแลหลายๆคนแบบเวลาดูภาพรู้สึกงงว่าโอ้โหคือเขาไม่บูรณะไม่ดูแลเลยเหรอนี่คือแหล่งประวัติศาสตร์เก่าแก่นะคะโบราณสถานที่ควรต้อง อนุรักษ์เอาไว้แต่กลับถูกนำมาใช้เพื่อการทหารแบบนี้
อันนี้เป็นอย่างต่อไป
เพราะว่า ค่ะแต่ปราสาทแต่ว่าก็เป็นถ้ามองจากคนกัมพูชาเองก็เป็นที่ภูมิใจของเขาอะ
ครับ
อยากจะเห็นอย่างที่บอกไปปราสาทใช่ไหมแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าไม่ดูแลให้ให้ให้ดีให้เฟื่องฟูให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรืออนุรักษ์ไว้คนรุ่นหลังก็จะมีการทรุดโทรมแล้วจะสลายหายไปจากพื้นที่ไปซึ่งปราสาทตาควายตอนนี้น่าสนใจ นะว่าเราจะเสียให้กับกัมพูชาจริงๆหรือแต่ว่ารัฐบาลเขาก็ยืนยันว่าเราไม่ได้เสียให้กัมพูชา มันก็ต้องมีเรื่องของกระบวนการในการพูดคุยเจรจานะคะ
ครับสำรวจไปประชาสัมพันธ์ก็ได้หารือ ข้ามสะพานโดยมีการลงนามเห็นชอบร่วมกันเพื่อสร้างรั้วความยาวประมาณ กิโลเมตรครับ ยืนยันงบประมาณในการสร้างรั้วเนี่ยพร้อมแล้ว รวมไปถึงกองทุนทางไอทีด้วยครับ ประจำประเทศไทยหรือว่า เอ โอ ที เนี่ยร่วมกันขยายการเคลื่อนย้ายอาวุธยิงระยะไกลในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สอง เรียบร้อยแล้วนะครับ การเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว เอ โอ ที ไทยและกัมพูชาก็เข้ารับฟังแล้วก็สังเกตการทำแผนปฏิบัติการด้านเทคนิคแล้วเช่นกันกำหนดพื้นที่นำร่องบริเวณหลักเขตที่ สี่สิบเจ็ด ตรงข้ามกับจังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชาครับ
จากเรื่องของสถานการณ์ชายแดนนะคะไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่วิกฤตไม่แพ้กันคือเรื่องของสถานการณ์น้ำกันบ้างหลายๆคนบ่นอีกเลยว่าทำไมปีนี้ฝนหนักฝนยาวจริงๆขนาดใกล้เดือนพฤศจิกายนแล้วสถานการณ์น้ำเหนือก็ยังไม่คลี่คลายเลยค่ะคุณผู้ชมเราไปดูสถานการณ์น้ำของจังหวัดสุโขทัยกันหน่อยนะคะหลายๆพื้นที่เนี่ยก็มีการอพยพผู้ป่วยออกมาแล้วเพราะว่าน้ำท่วมบริเวณโรงพยาบาลท่วมในห้องน้ำก็ติดเลยค่ะ
โหคุณตาดูดิ สองเดือนกว่าแล้วอะยังไม่แก้ไขกันเลยอะ บางคนก็หนักเลยอ่ะสามสี่เดือน
ต้องบอกว่าน้ำท่วมทั้งที่โรงพยาบาลแล้วน้ำท่วมทั้งที่บริเวณบ้านเรือนประชาชน ชาวบ้าน
ครับ
บ้านไหนที่มีผู้ป่วยติดเตียง ก็ต้องแบบนี้ค่ะ
ผู้ป่วยไม่ว่าจะติดเตียงหรือว่าผู้ป่วยธรรมดาเนี่ย
อืม
ก็เขาก็ทรมานหลายอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ ก็มีการใช้เรือยนต์นะคะฝ่ากระแสน้ำสูงกว่าสามเมตรนะค่ะน้ำท่วมสามเมตร
หัว
เลยค่ะค่ะใช้เรือคุณจะมีเรือสองตัวไปเออ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ผู้น้ำเพื่อจะ เตียงนะคะออกมาจากบ้านเรือนที่เจอน้ำท่วมอ่ะจุดนี้อยู่ในพื้นที่บ้านหางทองตำบลบ้านโคกที่สุโขทัย
หมวกนี้เลย
ฮะ
หลังจากที่มีมวลน้ำจากคลองแม่
หมวกนี้เลยหมด
อยู่ในรถครับผม
รำพันล้นเข้าท่วมหมู่บ้านชาวบ้านก็ถูกน้ำท่วมไม่มีทางเพราะว่าไม่สามารถสัญจรเข้าพื้นที่ได้
เนี่ย เดี๋ยวจะมาอีกอีกลูกแล้ว
ด้วยเรือแบบนี้นะคะก็ต้อง
คือ ดำดำคุณตาไม่เอาอะไรเหรอครับตลาด
มีกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดอยู่นะ
จะเอาเยอะอยู่ไปเพื่อ
อีกจุดหนึ่งค่ะบริเวณถนนสุโขทัยเมืองเก่าตั้งแต่สี่แยกคลองโพถึงกศน
ท่านจัดร้าน
อันนี้ภาพมุมสูงค่ะกลายเป็นคลองไปแล้วจุดนี้เป็นถนนนะคะไม่บอกไม่รู้นะคะเนี่ยว่าเขาถึงได้มีเสาไฟอยู่ในคลองแบบนั้นน่ะค่ะ
ก็โกโสไทยเอาอีกแล้ว
ว่าเป็นถนนแต่ว่ากลายเป็นคลองเนื่องจากน้ำท่วมสูงนะนี่แหละค่ะสูงกว่าห้าสิบเซนติเมตรรถเล็กไม่ควรผ่านค่ะจุดนี้เป็นบริเวณหน้าโรงพยาบาลสุโขทัยน้ำท่วมถนนหน้าโรงพยาบาลนะคะต้องปิดประตูทางเข้าออกทั้งสองข้างเลยนำกระสอบทรายผ้ายางทำเป็นแนวป้องกันน้ำแล้วก็ใช้สะพานเหล็กยกสูงเป็นทางให้คนไข้อ่ะเดินเข้าออกกันนะคะใช้รถหกล้อยกสูงพาคนไข้ โรงพยาบาลอ่ะ ถึงน้ำท่วมหมดจริงๆเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องนำคนไข้ใส่เปลแล้วก็ช่วยกันยกข้ามแนวกั้นน้ำพาเข้าไปในโรงพยาบาลนะคะโอ้โหชีวิตนะคุณผู้ชมที่สุโขทัยเนี่ยแล้วก็แน่นอนว่าพอมีการ ช่วยเหลือทางสมาคมกู้ภัยก็ค่ะ เป็นกล่องข้าวกะเพราหมูไข่เจียวค่ะ ของ น้ำหนึ่งร้อยโหล ข้าว ลงเรือลุยน้ำไปแจกจ่ายกับผู้ประสบภัยที่อาศัยอยู่ด้านหลังวัดกำแพงงามติดกับคลองแม่รำพันจุดนี้น้ำท่วมสูงค่ะชาวบ้านไม่สามารถลุยน้ำออกมาข้างนอกได้นะคะก็เลยต้องนำอาหารเนี่ยไปส่งถึงที่บ้านนะคะ
ครับ
สุโขทัยก็ว่าหนักใช่ไหม
ครับ
ลำพูนเช่นเดียวกันคุณผู้ชมที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูน
น้าตุ๋ยน้ำมันกวาดแล้วไม่ต้องลงมา
ถนนน้ำทั้งคืนเลย เกิดน้ำป่าไหลหลากท่วมถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์หกลำพูนลี้ค่ะช่วงบ้านห้วยน้ำเย็นตำบลป่าไผ่น้ำเอ่อทะลักท่วมบ้านเรือนประชาชนบ้านห้วยน้ำเย็นนะอยู่อำเภอป่าไผ่นะคะด้วยเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากการสร้างถนนสี่เลน ตำบลป่าไผ่ที่มีการวางท่อระบายน้ำขนาดเล็กเกินไปแล้วเวลาฝนตกหนักๆตกต่อเนื่องเนี่ยกระแสน้ำ เห็นใจชาวบ้านนะคะหลายๆพื้นที่ที่ก็เลยพื้นที่ น้ำกลับมาอีกแล้วท่วมซ้ำเติมกันอีกแล้วนะคะแต่ก็ต้องเตือนนะเพราะว่าไม่หลายพื้นที่ที่ยังคงมีน้ำท่วมอยู่บางทีอาจจะไม่สูงมากบางทีอาจจะแค่เมตรเรียกว่า แต่ว่าตอนแรกเดินผ่านหน้าตลาดอาจจะกลายเป็นเหตุแบบนี้นะคะคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งเขาจะเดินไปซื้อของแต่ว่าเดินฝ่ากระแสน้ำที่มันท่วมไปกลายเป็นว่าถูกน้ำพัดดูวินาทีชีวิตนี้กันค่ะ
คนเนี่ยคนคนตกน้ำคนตกน้ำอ่ะ คนตกน้ำ คนตกน้ำไปแล้วพี่โดดเลยพี่โดดเลย พี่โดดเลยไม่ไหวแล้วจมแล้ว จมแล้ว มีคนตกน้ำนะครับ จับมือมาจับมือมา เดี๋ยวเร็วยื่นมือมา ยื่นมือมารองเท้าปล่อยไปก่อน
โอ้
บอกว่าด้านบนเราจะเห็นน้ำแรงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตรงเนี้ยด้านล่างอ่ะจะแรงกว่าถนนอีกรวมไปถึงด้านล่างเราไม่รู้ด้วยไงว่าเหยียบไปเจออะไร
เออ ใช่
ลื่นหรือเปล่ามีของอะไรจะตำเท้าอีกไหม
อืมนี่จริงๆตอนที่ไปช่วยเหลือเนี่ยก็ลุ้นกับเหมือนกันนะ
คนตกน้ำ
พี่ที่เขาปีนลงไปเพื่อลงไปช่วยกลัวจะโดนน้ำพัดกันหมดทั้งคู่นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมต้องบอกว่าถ้าเรามองมาไกลถ้าไม่สังเกตดีๆเนี่ยแทบไม่เห็นเลยนะว่าเป็นคนที่ลอยน้ำมาเพราะว่าโผล่มาแต่ช่วงคอช่วงศีรษะค่ะ
คนตกน้ำไปแล้ว
ครับ
นี่แหละค่ะอันตรายมากๆจริงๆนะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานกำลังเร่งซ่อมแนวคันกั้นน้ำที่เชิงสะพานป่าโมกจังหวัดอ่างทองปรากฏมีอุบัติเหตุของผู้ชายคนหนึ่งพยายามเดินฝ่ากระแสน้ำท่วมอายุประมาณสักสามสิบปีนะคือเขาจะไปซื้อของแต่ว่าถูกน้ำเนี่ยพัดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ไหลอีกนิดนึงจะเข้าไปใต้สะพานแล้วค่ะนี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่เขาหันมาเห็นพอดีก็เลยรีบวิ่งข้ามถนนไปช่วยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคว้าตัวไว้ได้ทันคือมันมีเสาตรงนั้นพอดีคุณพี่ที่ลอยน้ำมาคว้าเสาเอาไว้แต่ว่าถ้าอยู่นานๆก็เผลอๆหมดแรงได้เหมือนกันนะคะโอ้ถ้าพัดไปใต้สะพานเนี่ยยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่เลยก็ยังเคราะห์ดีที่ช่วยเนี่ยดึงตัวขึ้นมาเอาไว้ได้ทันแล้วก็หลังจากเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พาชายคนนี้กลับไปส่งถึงบ้านอย่างปลอดภัย
โอ้สุดยอดเลยอ่ะดีที่มีคนตายอยู่
อืม ใช่เข้าช่วยเหลือได้ทันเวลาเนี่ยไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่อยากคิดเลยถ้าเกิดอะไรขึ้นนะ
โอ้
บางทีเนี่ยน้ำท่วมแบบนี้ก็ต้องเดินทางแบบระมัดเพิ่มความระมัดระวังนะคุณผู้ชมบางทีพลัดตกลงไปโดนน้ำพัดไปอันตรายหรือโดนไฟดงไฟดูดอะไรแบบนี้
ค่ะ
ก็อ่านข่าวกันอยู่บ่อยๆนะคะอ่ะเรามาดูสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลป่าโมกกันบ้างก็พบว่ามีบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมเสียหายไปกว่าร้อยหลังคาเรือนนะคะทีมข่าวของเราค่ะไปสอบถามกับเจ้าของร้านที่เขาขายที่นอนนะคุณผู้ชมบอกว่าตั้งแต่เกิดมา
ครับ
อยู่บริเวณนี้มาโดยตลอดไม่เคยเจอเลยค่ะน้ำท่วมไม่มีเลยเนี่ยครั้งแรกเลยนะที่ถูกน้ำท่วมแถมพอมาปุ๊บหนักมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนที่สิงห์บุรีหลังผนังกั้นน้ำบริเวณบ้านบางพระนอนแตกขึ้นมาปรากฏน้ำไหลเข้าท่วมชุมชนเนี่ยค่ะบ้านเรือนสี่ร้อยหลังได้รับผลกระทบไปแบบนี้และที่สำคัญพื้นที่สูงมากๆเนี่ยถึงเอวเลยค่ะ
โอ้
ต้องเรือเท่านั้นแล้วตอนนี้
ว่าไปไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะคะชาวบ้านเขาก็ต้องใช้เรือในการขนข้าวของแล้วก็บางส่วนต้องอพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวก่อนเพื่อที่จะ ด้วยเรือทันได้นะคะส่วนโรงพยาบาลอินบุรีค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็นำดินมาทำเป็นคันกั้นน้ำตลอดเส้นเลยเพื่อจำกัดไม่ให้น้ำเนี่ยเข้ามาท่วมโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ อ่ะคุณผู้ชมค่ะไปกันต่อที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันหน่อยนะคะไปดูการซ่อมแซมประตูระบายน้ำคลองตานึ่งอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ถูกแม่น้ำน้อยเนี่ยกัดเซาะดินด้านข้างจนพังทลายแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยไหลทะลักลงทุ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่เขานำบิ๊กแบ็คค่ะมาหย่อนใส่แนวเสาเข็มเพื่อหนีน้ำชั่วคราวแล้วเดี๋ยวเช้าวันนี้จะนำกล่องเอฟเบียนะคะบรรทุกหินมาวางแทนที่วัดพนัญเชิงวรวิหารค่ะจุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าเป็นห่วงเพราะว่าน้ำก็กำลังเริ่มขึ้นมาได้เลยช่วงที่เกิดน้ำสามสิบเซนติเมตรน้ำก็จะล้นตลิ่งค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ยกผนังกั้นน้ำแล้วก็เสริมแนวบังเกอร์ตลอดแนวรั้วของวัดเพื่อป้องกันน้ำท่วม โรงพยาบาล นะคะแต่ว่างดไปก่อนนะเรื่องของการให้อาหาร